มาดูกันต่อนะฮะท่านผู้ชมฮะเมื่อวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาที่หอประชุมการตรัสกองทัพอากาศกรุงเทพนะครับก็มีการจัดงานมอบรางวัลนี้นะครับก็มีหลายรางวัลด้วยกันแต่ว่ารางวัลที่น่าสนใจเนี่ยคือรางวัลธุรกิจ SO 2024 ธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมแห่งปีประจำปี 67 นะครับประธานมอบรางวัลก็คือหม่อมราชวงศ์พลตรีวัยวัฒน์จักรพันธ์นะครับท่านเป็นประธานในการมอบโล่รางวัลก็ขอแสดงความยินดีกับผู้รับรางวัลทุกท่านด้วยนะฮะนี่คุณลิลลิตาชัยนิรันดร์โชตินะครับประธานกรรมการบริษัท บีลิช อินเตอร์พลัส จำกัดแบรนด์ บีลิช นะครับก็แสดงความยินดีด้วยมีเสียงสัมภาษณ์ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะนางสาวรินทิตาชัยนิรันดร์โชตินะคะเจ้าของบริษัทบีริสอินเตอร์พลัสจำกัดค่ะหรือเจ้าของแบรนด์บีริสนะคะวันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะแห่งประเทศไทยนะคะที่ได้คัดเลือกแบรนด์ของเรานะคะเข้ามารับรางวัลในวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะสบู่สครับสมุนไพรนะคะหรือที่เรียกกันว่าสครับบรอกโคลีนะคะตัวนี้ยอดขายของเราในปีนี้นะคะมากถึง10ล้านก้อนค่ะคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องผิวกายค่ะนะคะผิวขาวกระจ่างใสนะคะออร์แกนิกเน้นๆเลยค่ะมีส่วนผสมหลักเลยก็คือจะเป็นสมุนไพรนะคะแล้วก็จะเป็นผงสครับบรอกโคลีจะช่วยให้ผิวเนียนขาวกระจ่างใสสามารถสครับได้ทุกวันนะคะสครับได้ทุกวันผิวเนียนผิวใสแน่นอนค่ะสั่งซื้อผ่านทางตัวแทนจำหน่ายได้แล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะคะปังปอนหรือรินทิตาชัยนิรันดร์โชติค่ะ